กองเชียร์ลุกฮือ เอ ศุภชัยโพสต์คลิปพร้อมเพลงมีความหมายแฟนๆแห่เชียร์สนั่น อั้มพก รีเทิร์น ควันหลงวันวิวาห์สุดอลังการของคู่รักแห่งปี เมย์ พิชญ์นาฏกับไฮโซบิ๊ก อัครวัชร นักธุรกิจหนุ่มที่ล่าสุดเอ ศุภชัยนั้นผู้จัดมือทองเพื่อนสนิทของนางเอกสาวอั้มพัชราภาได้โพสต์คลิปโมเมนต์หนึ่งในงานแต่ง ซึ่งมีคนบันเทิงคนดังคนสนิทของบ่าวสาวอยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขชื่นมื่นครื้นเครง โดยมีช็อตร่วมเฟรมในคลิปของอั้มพัชราภาและไฮโซพกด้วย แถมมีเพลงประกอบซ่อนกลิ่นของปาล์มมี่เข้าไปอีก งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาใจฟูถึงกับแห่คอมเมนต์ถล่มทลายเชียร์รีเทิร์นกันหนักมาก อาทิ อั้มพกอีกรอบเถอะค่ะ พี่เอช่วยที มีลุ้นไหมคะ เชียร์เชียร์ค่ะ เหมาะสมสุดๆ น่ารักสุดกว่าทุกคนที่ผ่านมาเลยค่ะ เชียร์เชียร์คุณพกค่ะ พี่อั้มพี่เอ พี่พกพี่อั้มจีบอีกรอบเถอะครับ เชียร์คุณพกจีบคุณอั้มใหม่ค่ะ หืม อยากให้คุณพกจีบคุณอั้มใหม่ค่ะ พี่เอคะ ช่วยให้คุณพกกับพี่อั้มดีกันนะคะ เพลงเอ่ยคลิปเอ่ยเข้ากันมากค่ะพี่เอ กลับมาจีบอีกรอบได้ไหม ดูหลายรอบมาก อยากให้กลับมารักกันใหม่เป็นต้น เรียกได้ว่างานนี้มีแต่คนเชียร์ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ